วันนี้พามาพบกับ Honda Freed หนึ่งจุดห้า EL โฉม Minor Change ปี สองพันสิบสอง จด สองพันสิบสาม เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับ ผ่อน หกพันหกร้อย บาทต่องวดตลอดสัญญา เป็นรถ MINI VAN เจ็ด ที่นั่งประตูสไลด์ไฟฟ้า สอง ข้างขึ้นลงง่ายสะดวกสบายต่อการใช้งาน ภายในเบาะหนังสีครีม เดิมโรงงานนะครับ คอนโซลหน้าสวย ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ รับรองได้ถึง เจ็ด ที่นั่งมีขนาดเล็กแต่มีความคล่องตัวสูง Honda Freed ดีไซน์ออกมาแบบ Luxury ประตูสไลด์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้าเป็นยังไงไปดูกัน
เรรถบ้าน
สวัสดีครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ Honda Freed ยอดรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัว เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ ขึ้นลงสะดวก จุดเด่นของเจ้าคันนี้นะครับ มีตัวถังขนาดกระทัดรัดห้องโดยสารกว้างประหยัดน้ำมัน ขับขี่ง่ายตัวรถสั้นหาที่จอดได้ง่าย จุดเด่นข้อที่สองคือมีเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะครับ ประหยัดน้ำมัน คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่าโล สภาพเยี่ยมในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีสันเต็มพร้อมใช้งานนะครับ ทรงสวย แม็กเดิมโรงงานยางปี สองพันยี่สิบสาม ใช้งานได้ยาวไฟหน้าใสๆกระจังหน้าโครเมียมทรงสวยนะครับ เจ้าคันนี้มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับ กดปุ่มสไลด์ประตูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูซ้ายหรือประตูขวาเป็นไฟฟ้าอัตโนมัติ เบาะเดิมโรงงานนะครับ เบาะสีเบจเดิมโรงงานสภาพสวยสมบูรณ์ มีที่นั่งให้ถึง เจ็ด ที่นั่ง นั่งสบายภายในกว้างขวางนะครับ เบาะสวยเลยมีที่พักแขนให้เรียบร้อย ถุงเดิมโรงงานยังอยู่นะครับ ภายในสวยสะอาด รับประกันรถบ้านแท้เดิมๆ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจมน้ำใดๆทั้งสิ้น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์
ส่วนของฝั่งคนขับนะครับ แถวตอนหน้า เบาะสภาพสมบูรณ์ไม่ฉีกขาดพร้อมใช้งานนะครับนะมีที่พักแขนนะ วางแก้วน้ำคอนโซล นะครับ ที่วางแก้วน้ำข้างหน้ามีให้ถึงสามจุดเลย นะดึงตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อ่าเลขไมล์นะครับคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบหก กิโลไมล์แท้นะครับ นะมามีกล้องมองหลัง อ่า เกียร์ออโต้นะครับสภาพสมบูรณ์เลย พร้อมใช้งานนะคันนี้ แอร์ออโต้ นะครับพวงมาลัย multifunction ภายในสวยอ่าแถมยังมีหน้าจอเพดานด้วยนะครับ ใส่ แผ่นซีดีได้ด้วยนะตรงนี้ อ่าตรงนี้ใส่แผ่นซีดีนะครับ ส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่สูบให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้านะครับห้องเครื่องสมบูรณ์นะครับ นะได้หน้าเดิมรถเดิมนะครับ ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับเครื่องยนต์เบนซิน สภาพสวยพร้อมใช้งาน ในส่วนของการขับขี่นะครับ เจ้าคันนี้ช่วงล่างดีการขับขี่ดีนะครับ ขับทางไกลสบายเลยนะ ผมลองเทสให้ดูนะครับ หักพวงมาลัยสุดนะครับเลี้ยว ไม่มีเสียงนะครับ ช่วงล่างแน่นมาก ขับขี่ดีไม่มีอุบัติเหตุนะครับ รถพร้อมใช้งาน
โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะครับ รับไปเลยส่วนลดพิเศษ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับลูกค้า YouTube หรือผู้ที่ติดตามในเพจเลรถบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เลรถบ้าน รถยนต์มือสอง ย่านมีนบุรี และฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ Honda Freed หนึ่งจุดห้า EL โฉม Metal Shape ปี สองพันสิบสองจุดสาม ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพันหกร้อย บาท เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่พร้อมใช้งานโทรเลย ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง เก้า สาม หก สอง สาม ด่วน